สวัสดีค่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ สถานการณ์ตะวันออกกลางนี่ร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้งนะคะ
ครับผม
หลังการปะทะกันระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน ก็ส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วตลาดการเงินโลกเลย สินทรัพย์เสี่ยงอย่าง Bitcoin นี่ร่วงหนักเลยค่ะ
ครับ ร่วงแรงทีเดียว
ขณะที่ทองคำกับน้ำมันกลับวิ่งขึ้นสวนทางกัน วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตลาดมองเรื่องนี้ยังไง แล้วมันบอกอะไรเราบ้างจากข้อมูลกับบทวิเคราะห์หลาย ๆ แหล่งที่เรามีค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่ต้องจับตามากครับ เพราะมันเผยให้เห็นเลยว่าตลาดการเงินโลกโดยเฉพาะพวกสินทรัพย์ใหม่ๆเนี่ยยังอ่อนไหวกับความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์อยู่มาก แล้วก็พฤติกรรมนักลงทุนตอนเกิดวิกฤตนี้ชัดเจนจริง ๆ ครับ
ถ้าสรุปภาพเหตุการณ์สั้น ๆ ก็คือ มีการโจมตีทางทหารในอิหร่านเมื่อไม่กี่วันก่อนใช่ไหมคะ เป้าหมายนี่รวมถึงที่ตั้งใกล้แหล่งนิวเคลียร์ด้วยทำเอาความตึงเครียดพุ่งสูงปรี๊ดเลยอะ
ใช่ครับ แล้วตลาดก็ตอบสนองทันทีเลย เกิดภาวะที่เรียกว่าหนีความเสี่ยงหรือ risk off อย่างรุนแรงเลยครับ
ค่ะ
เงินก็ไหลออกจากตลาดหุ้น โดยเฉพาะในเอเชีย ไปเข้าสินทรัพย์ที่มองว่าปลอดภัยกว่า อย่างทองคำนี่ราคาพุ่งทะลุ 3,400 ดอลลาร์ต่อออนซ์ไปเลยนะครับ
โห เยอะมาก
ครับ ส่วนราคาน้ำมันดิบก็ดีดขึ้น 7-9%เพราะกังวลกันว่าแหล่งผลิตสำคัญในตะวันออกกลางอาจจะสะดุด
อ๋อค่ะ
เงินดอลลาร์สหรัฐ เยนญี่ปุ่น ฟรังก์สวิส หรือแม้แต่พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็แข็งค่าขึ้น เพราะคนมองหาที่หลบภัยกันครับ
แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือ Bitcoin ที่หลายคนเรียกว่าทองคำดิจิตอลกลับไม่ได้ทำหน้าที่สินทรัพย์ปลอดภัยในครั้งนี้เลย ร่วงหนักซะงั้น
ใช่ครับ น่าแปลกใจเหมือนกัน
ราคาลงไปต่ำกว่า 103,000 ดอลลาร์ มีบางช่วงหลุดไป 102,000 ด้วย ลดไปกว่า 4%แป๊บเดียวเอง ส่วนเหรียญอื่น ๆ หรือพวก altcoin นี่ยิ่งหนักเลยค่ะ Ether ETH กับ Solana SOL ร่วงไปกว่า 10%
โอ้โห ใช่เลยครับ แล้วที่ตอกย้ำความผันผวนก็คือตัวเลขการล้างพอร์ต หรือ liquidation ในตลาดฟิวเจอร์ส
ค่ะ ได้ยินมาเหมือนกัน
ครับ สูงถึง 1.14 ถึง 1.15 พันล้านดอลลาร์ใน 24 ชั่วโมง กระทบนักเทรดเกือบ 250,000 คนเลย
โห เยอะมาก
ใช่ครับ มีรายงานด้วยว่าคำสั่งซื้อ BTC USDT ใหญ่ ๆ บน Binance มูลค่ากว่า 200 ล้านดอลลาร์ถูกยกเลิกไปเลยครับ
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ ทั้งๆที่ภาพลักษณ์คือสินทรัพย์ปลอดภัยยุคใหม่ บางคนก็คาดหวังไว้เยอะ
อ๋อครับ คือมีคำอธิบายที่น่าสนใจครับ ผู้เชี่ยวชาญอย่างชอนแมกนิวตี้จาก Falcon X เขาชี้ว่า ในภาวะวิกฤตแบบนี้เนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนคือสภาพคล่องครับ
สภาพคล่อง
ครับ พูดง่ายๆคือขอถือเงินสด โดยเฉพาะดอลลาร์ไว้ก่อนดีกว่า ก็เลยเทขายสินทรัพย์ที่ผันผวนสูงอย่างคริปโตออกมา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
หรืออย่าง Caroline Moron จาก Orbits Markets ก็มองคล้ายกันว่า พอเจอเรื่องภูมิรัฐศาสตร์แรงๆ เข้าไปเนี่ย ปัจจัยพื้นฐานหรือกราฟเทคนิคระยะสั้นเนี่ยแทบไม่มีความหมายเลย
กลายเป็นเรื่องจิตวิทยาตลาดล้วนๆ
ประมาณนั้นเลยครับ มันเลยกลายเป็นข้อถกเถียงเดิมๆอีกครั้ง ปีเตอร์ชิฟที่เป็นนักวิจารณ์ Bitcoin ตัวยง ก็ออกมาตอกย้ำเลยว่า เห็นไหม พอทองขึ้น Bitcoin ร่วง แสดงว่ามันก็ยังเป็นสินทรัพย์เก็งกำไร ความเสี่ยงสูง ไม่ใช่สินทรัพย์ปลอดภัยจริง
ก็เป็นมุมมองหนึ่งนะคะ แล้วบ้านเราล่ะคะ กระทบแค่ไหน มีการประเมินอย่างไรบ้างคะ
ๆ ครับ ทาง InnovestX เขาก็มองว่าผลกระทบตรงๆต่อเศรษฐกิจไทยอาจจะยังไม่เยอะมากนะครับ เพราะเราค้าขายกับอิสราเอลอิหร่านไม่มาก
ค่ะ
แต่ถ้าสถานการณ์มันยืดเยื้อ ความผันผวนในตลาดโลกเนี่ยแหละครับ ที่จะส่งผลกระทบมาถึงเรา
แล้วกลุ่มไหนจะโดนบ้างคะ
กลุ่มอุตสาหกรรมก็จะโดนต่างกันไปครับ กลุ่มพลังงานอย่าง PTTEP BCP อาจจะได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันที่สูงขึ้น
อ๋อค่ะ
แต่กลุ่มที่อ่อนไหวกับบรรยากาศโลก เช่นท่องเที่ยวพวก AOT Mint หรือโรงพยาบาลที่รับต่างชาติเยอะๆ อย่าง BH BDMS
ค่ะ
โรงพยาบาล SPP คือโรงไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ พวก BGRI GPSC หรือ Electronics อาจจะเจอผลลบได้ครับ
และถ้าเป็นนักลงทุนตอนนี้ควรจะวางแผนยังไงดีคะในภาวะแบบนี้
ครับ ทาง InnovestX ก็แนะให้ดูตามความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับ
ค่ะ
ถ้ารับความเสี่ยงสูงหน่อย อยากเก็งกำไรว่าสถานการณ์จะยืดเยื้อ ก็อาจจะมองหุ้นกลุ่มพลังงานที่ได้ประโยชน์ไป
อืม
แต่ถ้าไม่ชอบเสี่ยงต้องการตั้งรับมากกว่า ก็อาจจะดูหุ้นกลุ่ม Defensive คือหุ้นที่ไม่ค่อยผันผวนตามเศรษฐกิจ มีรายได้ค่อนข้างแน่นอน
อย่างเช่นกลุ่มไหนคะ
ก็อย่างเช่น กลุ่มสื่อสาร โรงพยาบาลบางแห่ง โครงสร้างพื้นฐาน หรือค้าปลีก พวก ADVANC BCH DIF Gulf CPIL อะไรพวกเนี้ยเป็นต้นครับ
ถึงแม้ระยะสั้นจะดูน่ากังวลนะคะ แต่ก็ยังพอมีมุมมองเชิงบวกในระยะยาวสำหรับ Bitcoin อยู่บ้างใช่ไหมคะ
ก็มีครับ อย่างบทวิเคราะห์ของ Mercury Capital เขามองว่า Bitcoin กำลังค่อยๆ เปลี่ยนบทบาท
เปลี่ยนไปยังไงคะ
จากแค่สินทรัพย์เก็งกำไร ไปสู่การเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินยุคใหม่ครับ
โห ฟังดูยิ่งใหญ่
ครับ สัญญาณก็พอมี เช่นการเข้ามาของสถาบันการเงินผ่านกองทุน Bitcoin ETF ที่ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์นะครับ อย่างของ BlackRock นี่มีสินทรัพย์ภายใต้การจัดการหรือ AUM ทะลุ 50,000 ล้านดอลลาร์ไปแล้ว
ไม่น้อยเลยนะคะนั่น
ครับ หรือการที่บริษัทใหญ่อย่าง MicroStrategy ถือ Bitcoin มากกว่า 500,000 เหรียญ และการพัฒนาเทคโนโลยีรอบๆ สินทรัพย์ดิจิทัล แม้จะยังผันผวน แต่บางส่วนก็ยังเชื่อว่ามีโอกาสทำจุดสูงสุดใหม่ได้ในปีนี้ครับ
สรุปแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เหมือนเป็นเครื่องเตือนสติเลยนะคะว่า ตลาดการเงินโลกมันเชื่อมโยงกันหมด และความผันผวนมันเกิดขึ้นได้เสมอ
ใช่ครับ
มันทำให้เห็นพฤติกรรมนักลงทุนเวลาเกิดวิกฤต ที่ก็ยังคงวิ่งหาทองคำเป็นหลัก แล้วก็จุดคำถามสำคัญขึ้นมาอีกครั้งว่า บทบาทจริง ๆ ของ Bitcoin ในระบบนิเวศการเงินคืออะไรกันแน่
ถูกต้องเลยครับ แม้จะมีคำแนะนำจากคนในวงการคริปโตอย่างอาร์เธอร์เฮสที่บอกว่า อย่าเพิ่งตกใจขายถือไว้ก่อน
ค่ะ
หรือข้อมูลจาก InnovestX ที่ชี้ว่า ในอดีต ตลาดหุ้นไทยมักจะฟื้นตัวได้ถ้าความขัดแย้งไม่บานปลาย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าความไม่แน่นอนมันสูงจริง ๆ ครับตอนนี้
น่าคิดนะคะว่า จากบทเรียนครั้งนี้เราควรจะปรับมุมมองเรื่องการจัดสรรสินทรัพย์ในพอร์ตการลงทุนท่ามกลางโลกที่ไม่แน่นอนแบบนี้อย่างไรดี
ครับ เป็นคำถามสำคัญเลย
และไอเดียที่ว่า Bitcoin กำลังกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินนั้น มันจะแข็งแกร่งพอที่จะต้านทานแรงสั่นสะเทือนจากเหตุการณ์โลกแบบนี้ได้จริงแค่ไหน คงเป็นคำถามที่เราต้องหาคำตอบและติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ